สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ บอกก่อนเลยว่า ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมนะฮะต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยเพราะว่าวันนี้ สวยทุกตัวพี่น้องครับแล้วก็สวยเด็ดด้วยนะฮะเป็นฝูงลูกผสมนะครับ ส่วนมากนะฮะเป็นลูกผสมบรามัน เกรดดีเกรดสวยด้วยพี่น้องนะครับ บางตัวเนี่ยตีเบอร์จด F มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีชาโลเล่ติดมาประมาณ สามตัวนะครับ ที่เหลือเนี่ยมีแบงกัสนะฮะสีดำประมาณอีกสามตัว นะฮะ แล้วก็มีลูกบีฟมาสเตอร์ เพศผู้อีกหนึ่งตัว นะครับ รวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดตัวพี่น้องครับ นะฮะ ยี่สิบเอ็ดตัว เพศเมียสิบเก้า เพศผู้สอง นะครับเพศผู้สองตัวเนี่ย เป็นวัวไซส์เล็กพี่น้องครับนะฮะ เอาละครับพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอบ้านนาจังหวัด นครนายก นะครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าจังหวัดนครนายกอยู่แถวไหนอยู่ภาคอะไร นะครับ จังหวัดนครนายกนะฮะอยู่ภาคตะวันออกครับผมมีชายแดนติดกับ จังหวัดสระบุรีปราจีนบุรีปทุมธานีและก็นครศรีธรรมราชนะครับนครราชสีมาพี่น้องครับ วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบเอ็ดตัว เป็นวัวค่อนข้างสวยงามแทบทุกตัวเลย นะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาก่อนพาชมวัวครับผม เอาละครับพี่น้องครับ ยี่สิบเอ็ดตัว เมียสิบเก้า ผู้สอง ท้องประมาณสี่ตัว นะครับ ราคาขายเลยนะครับผม นะฮะราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งราคานี้เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม วันนี้บอกขายในราคา ห้าแสน บาทพี่น้องครับ ห้าแสน บาทพี่น้องได้วัวสวยๆไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดตัว นะครับ รวมทั้งแม่ท้องแม่สาว นะครับแม่ลูกรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นะครับเบอร์โทรติดต่อผมขึ้นค้างให้ตรงหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้สวยเด็ดจริงๆถ้าไม่สวยไม่เด็ด พูดจาภาษาวัวไม่เดินทางถึงสี่ชั่วโมงนะครับมาถึงนี่นะฮะจากบ้านผมมาเนี่ยสี่ชั่วโมงครับผม เพื่อที่จะมา ช่วย เอฟ ซี ของพูดจาภาษาวัว เปิดราคานะครับผม เน้นนะครับไม่ได้แบ่งพี่น้องครับนะฮะไม่ได้แบ่งนะครับเป็นการขายยกคอกเหมาฝูงครับผม ยี่สิบเอ็ดตัว ห้าแสนบาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง ถ้าพี่น้องสนใจนะครับกติกาการซื้อขาย มัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนัดวันจับนัดวันส่ง เสร็จแล้ววันที่วัวขึ้นรถนะฮะพี่น้องจ่ายส่วนที่เหลือนะครับพร้อมทั้งกับค่าขนส่งด้วยหรือว่าพี่น้องยินดีที่จะมาขนเองก็ได้เลยนะครับผมเอาตามที่ท่านถนัดนะครับ ผมเริ่มจากตัวนี้เลยครับผม สาวท้องแรกพี่น้องครับท้องกับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พี่น้องนะฮะ ท้องประมาณสามเดือนนะครับตัวนี้นะฮะสาวท้องแรกพี่น้องดูโอ้โหตัวแรกยังเด็ดขนาดนี้เลยนะครับนี่นะฮะตัวแรกยังเด็ดขนาดนี้นะครับดูครับส่วนสูงประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบละครับแม่นี้วัวสาวท้องแรกครับผมรูปร่างโครงสร้างสวยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องดูวัวท้องซะก่อนนะครับว่ามีตัวไหนท้องบ้างนะครับแล้วก็จะไล่เลียงให้ดูครบทุกตัวเลยวันนี้นะครับถัดมาแม่นี้นะฮะท้องแก่ใกล้คลอดนี่ฮะบรามันแดงหัวโล้นนะครับสีอาจจะแสงอาจจะทึบๆหน่อยเพราะว่าวัวเลี้ยงอยู่ในป่ายูคาแล้วก็สวนมะม่วงนะครับถ้ามีเวลาแกก็จะมาปล่อยเลี้ยงนะครับวันนี้นัดพูดจาภาษาวัวไว้ก็เลยผูกล่ามใส่ต้นมะม่วงชั่วคราวไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ได้ถ่ายทำได้สะดวกนะครับตัวนี้เนี่ยท้องแก่ใกล้คลอดนะครับนมเนี่ยเริ่มลงแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้ก็สาวท้องแรกนะฮะส่วนสูงก็เกือบเกือบร้อยสี่สิบครับผมนี่ครับเกือบเกือบร้อยสี่สิบเหมือนกันครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูแม่ท้องอีกสองตัวแล้วก็ที่เหลือดูแม่ลูกแล้วก็แม่สาวครับผมถัดมาเป็นแม่ท้องลูกกระทบไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามีแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าผมให้บวกด้วยพี่น้องครับนะฮะแม่นี้ท้องที่สามครับผมนะครับนี่ครับเป็นกระทบสีเทาไซส์ใหญ่นะฮะวัวลูกกระทบได้เปรียบในเรื่องของโครงสร้างแล้วครับนะครับตอนนี้ท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสาม พี่น้องครับท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสาม ตัวนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็วัวทุกตัววันนี้เนี่ย ประกันตำหนินะฮะในเรื่องของ ขาถอน วัวป่วยไม่มีนะครับวัคซีนถ่ายพยาธิทำแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวคือปากเท้าเปื่อยพี่น้องครับยังไม่ได้ทำนะฮะ อ่า ถัดมาตัวนี้นะฮะ ท้องเหมือนกันครับผม ท้องที่สองครับตัวนี้ ท้องกับ Beefmaster พี่น้องครับเป็นผสมหลอดนะฮะ ต้องขออภัยจำชื่อพ่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่าไทเกอร์หรือไทสันนะครับตัวนี้นะฮะดูนะครับโครงสร้าง โอ้โหสวยใช้ได้ สวยงามนะครับสวยงามจริงๆดูฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้ นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบวก ตำหนิไม่มีครับ ตำหนิบางตัวบางท่านอาจจะบอกว่าเป็นตำหนินะฮะนมมีติ่งเท่ากับเม็ดข้าวโพดอะไรประมาณนี้ก็ ส่วนตัวผมแล้วถือว่าไม่ใช่ตำหนินะครับใครจะมองว่าเป็นตำหนิก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่ามันมีแค่บางตัวเท่านั้น อ่ะให้ดูชาโรเล่สาวแม่นี้ก่อนนี่ รูปร่างโครงสร้าง สายเนื้อ สายพัฒนา สวยเด็ดจริงๆพี่น้องขนาดชาโรเล่แม่นี้ดูนะครับแม่สาวน้อยนะฮะดูครับความยาวเส้นหลังอะไรต่างๆเนี่ยครบเครื่อง ครบเครื่องครับผมนะฮะ ดูตัวจริง ได้ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับผมเดี๋ยวไปไล่เรียงดูทีละตัวกันครับ ครับผมพี่น้องครับ มาถึง สาวแดงหัวโล้นอีกตัวหนึ่งพี่น้องดูฮะ โอ้โหนี่ขนาดอยู่ในร่มนะครับดูเม็ดสีนะครับ จุดเด่นวัวฝูงนี้คือถ้าเป็นบาร์มันเนี่ยก็คือแดงเข้มแดงโบ๊ทแทบทุกตัวเลยนะครับแม่นี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับ เป็นวัวสาวนะฮะดูครับผม โอ้โหสวยครับสวยใช้ได้เลยนะฮะดูครับผม นี่ นะครับรวมอยู่ในเซตยี่สิบเอ็ดตัวนี่แหละพี่น้องนะฮะรวมอยู่ในเซตยี่สิบเอ็ดตัวอ่ะมาดูแม่ แบงกัส เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับเบอร์สี่ร้อยครับนี่ กำลังเป็นสัตว์นะครับตัวนี้ นะฮะมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ลูกของเขาก็คือ Beefmaster เพศผู้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะ นี่ครับ แบงกัสดำตัวนี้กำลังกลับสัตว์นะครับผม นี่ฮะ ต้องขออภัยนะครับอาจแสงอาจจะ ดูไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าวัวสวยจริงๆพี่น้อง สวยทุกตัวเลยนะครับ ถัดมา เป็นแบงกัสสาวอีกหนึ่งตัวนี่ฮะ นี่ก็เป็นวัวสาวนะครับดูฮะ โอ้โหพี่น้องราคาถัวเฉลี่ยเนี่ยสองหมื่น นิดๆสองหมื่นกลางๆ แต่ว่าท่านได้ ของสวยๆงามๆแบบนี้ไปนะครับ พี่น้องครับแบ่งขายเป็นรายตัว ผมให้ ตีต่ำๆตัวละสามหมื่นเนี่ยคืนกำไรเรียบร้อย นะครับและเหลือ วัว ไว้เลี้ยงด้วยอีก ดูแม่นี้ฮะ อาจจะส่งเขาสักนิดนึงละครับ แต่จุดเด่นก็คือ แดงเข้มเลยนะครับผมนะฮะ แดงเข้มเลยตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ดูเอา แล้วก็มาถึงบาร์มันสาวอีกหนึ่งตัว แม่นี้แดงโบ๊ทครับผม ดูฮะ รูปร่างโครงสร้างใช้ได้เลยนะครับตัวนี้มีหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกครับผมนี่ฮะ วัวสาวนะครับตัวนี้ อ่า ไล่เลียงไปเรื่อยๆครับตามผมมาพี่น้องครับ แม่เลี้ยงลูกบ้างนะครับนี่ ยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ผม มองเห็นลูกของเขามายืนกินนมอยู่ พี่น้องดู จุดเด่นคือ เม็ดสี บาร์มันแดงหัวโล้น โบ๊ทด้วยตัวนี้ ตัวนี้ได้ความลึกด้วยนะครับ ได้ความลึกได้ความ smooth ด้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูลูกของเขานะฮะลูกของเขาเนี่ย บาร์มันแดงอย่างสวยเลยนะครับบาร์มันแดงอย่างสวยเลย ถัดมาเป็นวัวสาวอีกหนึ่งตัวนี่ครับแดงแดงยืนอยู่ ใต้ต้นมะม่วงนะฮะดูครับ พี่น้องสังเกตคลิปนะครับผมตัวนี้โบ๊ทลึกมาก ดูข้อขาข้อเท้านะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ตีเบอร์มาด้วยนะครับ เห็นบอกว่าใบเพชร ยังไม่ได้นะครับคนที่ขายให้ยังไม่ส่งมานะครับผม นี่ฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆสวยงามมาก ลำดับถัดมาดู ชาโลเล่แม่ลูกก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูชุดสาวๆแดงๆหัวโล้นอีกมีให้ดูอีกนะครับมีให้ดูอีกหลายตัวเลยนะฮะ นี่ครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อต้นรายการนะครับมีชาโลเล่อยู่สามตัวนะครับแม่ลูกคู่นี้แล้วก็แม่สาวอีกหนึ่งตัวผมถ่ายให้ดูแล้ว นี่ฮะยืนยันนะครับผมแม่ลูกกัน ตัวลูกเป็นเพศผู้ครับผมนะฮะ ตัวแม่มีลูกมาแล้วสองตัวครับ นะครับตัวแม่มีลูกมาแล้วสองตัว ถัดมา ดูตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่ายืนกินนมแม่อยู่ดูนะครับสาวบามั่นแดง ได้ลึกด้วยได้สีด้วยนะครับดูฮะ ดูครับรูปร่างโครงสร้าง ผ่าน นะฮะผ่านไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ถัดมา เป็นวัวสาวอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็มีร่องรอยการตีเบอร์ ตัวนี้ มี ลายนะครับ ใต้ท้องใต้คอ แล้วก็ตามลำตัวอีกนิดหน่อย แต่โครงสร้างรูปร่าง ผ่านครับผม นะฮะกระดูกดีด้วยตัวนี้ นะครับ คลิปก็ดำนะครับดูเอาเนี่ยนะฮะ วัวทุกตัวเป็นเชือกนะครับผม วัวทุกตัวเป็นเชือกแทบทุกตัวเลยมาดูแบงกัส สาวอีกหนึ่งตัวนะครับก่อนไปดูบามันแดงหัวโล้นสาวๆกันนี่ ดู นี่ครับ ตัวนี้ smooth เลย ผมเห็นตอนแรกนึกว่าเป็น Beefmaster ไม่ใช่นะครับเป็น แบงกัสดำนะครับดูฮะ วัวสาวนะครับ อายุน่าจะสัก สิบสี่ สิบห้า เดือนนะครับอันนี้ผมกะด้วยสายตากะด้วยประสบการณ์ครับผม นะฮะ ไม่มีตำหนินะครับตำหนิที่ผมบอกไปคือ บางตัวแค่บางตัวเท่านั้นนะครับนมมีติ่งเท่ากับเม็ดข้าวโพดนะครับเท่ากับเม็ดข้าวโพดที่เหลือขาถอนไม่มีวัวป่วยไม่มีนะครับ ร่องรอยการเป็นลัมปีไม่มีนะครับวัวที่นี่สมบูรณ์แบบทุกตัวเลยเดี๋ยวไปดูสาวๆแดงๆใน สวนมะม่วงครับตามผมมาครับผม เอาละครับผมมาถึงชุดที่ผมบอกว่าสาวแดงหัวโล้นนะฮะมีลูก Beefmaster ที่ผม แจ้งเมื่อต้นรายการนะครับนี่ฮะ ดูครับผมโอ้โห นี่คือ อนาคตสายเนื้อโดยแท้เลยดูนะครับ นี่ฮะลูกผสมนะครับตัวนี้ปั้นดีๆทำพ่อคุมฝูงได้เลยนะครับลูก Beefmaster ครับจำชื่อพ่อไม่ได้ต้องขออภัยแต่ว่าเป็นลูกหลอดนะฮะเป็นลูกหลอดครับแล้วก็สาวน้อยอีกหนึ่งตัวก่อนตรงนี้ นี่ครับ ดูฮะ รูปทรงรูปร่างโครงสร้าง เด็ดจริงๆนะครับแล้วก็ที่ผมบอกเหลือสาวบะมั่นแดงหัวโล้นก็คือคู่นี้ครับ นะฮะพอดีสองตัวนี้ไม่ได้ล่ามนะครับก็เลย ต้องเดินตามนิดนึงดูครับผม โอ้โห คือ ผมเนี่ยเวลารีวิววัวพี่น้อง เอฟ ซี จะรู้จะเข้าใจนะครับ สวยบอกสวยดีบอกดี นะครับผมรีวิววัวไม่เคยเกินจริงพี่น้องครับนะฮะ ชุดนี้คอกนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยทุกตัวครับผมสวยทุกตัวจริงๆเนี่ยดูแม่นี้ครับ ดูนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกหนึ่งร้อยสี่สิบมีครับผมเฟรมวัว ดูครับสองตัวนี้เป็นวัวสาวอยู่นะฮะ นะครับเป็นวัวสาวอยู่อีกไม่กี่เดือนก็กลับสัตว์ครับพี่น้องวัวลักษณะแบบนี้วัวสมบูรณ์แบบนี้เนี่ย ไม่นานครับนะฮะไม่ต้องรอถึงสองปีสองปีครึ่งหรอกครับสิบแปด สิบเก้าเดือนก็ผสมได้แล้วครับผมนี่ฮะดูนะครับ อือหือวันนี้ เด็ดๆทั้งนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ วัวแม่ลูกสี่คู่นะฮะวัวท้องประมาณสี่ตัว แล้วก็ที่เหลือก็เป็นวัวสาวๆนะครับ คือวัวยังสดยังใหม่พี่น้องครับวัวยังสดยังใหม่ พูดถึงใครได้ไปเนี่ย ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วล่ะครับนะฮะไม่รู้จะคุ้มยังไง สาเหตุที่จะขายเนี่ยก็คือเป็นปัญหาโลกแตกของคนเลี้ยงวัวนะครับก็คือ ในเรื่องของคนงานคนเลี้ยงวัวนี่แหละพี่น้องนะฮะตัวแอดมินเองก็เจอปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับจริงๆแกบอกว่าไม่อยากขายเลยเพิ่งเริ่มเลี้ยงได้ไม่นานนะครับแต่วันนี้ด้วยความจำเป็นนะครับผมก็คือขายยกคอกนะครับผมยี่สิบเอ็ดตัว ห้าแสนบาท ตัวผู้แค่สองตัวที่เหลือเป็นตัวเมียตั้งสิบเก้าตัวส่วนมากแล้วเป็นบาร์มันแดงพี่น้องครับนะฮะส่วนมากแล้วเป็นบาร์มันแดงมีชาโลเล่สามตัวนะครับแบงกัสดำสามตัวนะครับแล้วก็แม่กระทบเบอร์ใหญ่นะฮะผมให้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกมันเกินอยู่แล้วพี่น้องนะครับสไตล์ของผมรีวิวจะบอกต่ำไว้ก่อนพี่น้องครับเมื่อพี่น้องได้ไปเนี่ย จะไม่ต้องผิดหวังนะฮะถ้าเกิดว่าบอกหนึ่งร้อยหกสิบวัวไปถึงโตกว่าลูกหมาหน่อยเดียวเนี่ยเสียคนเสียช่องเสียชื่อผมไม่ทำครับผมนะฮะยังไงผมบอกวัวรีวิววัวไม่เคยเกินจริงนะครับตัวท้องก็อย่างที่บอกนะฮะไล่เลียงให้ดูแล้วนะครับท้องแก่ใกล้คลอดเนี่ยหนึ่งนะครับท้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ท้อง ซี วาย หนึ่ง สาม สาม แล้วก็ท้องบีฟมาสเตอร์นะครับ ทั้งหมดที่เอ่ยมาก็คือเป็นอนาคตล้วนๆเลยนะครับสายพันธุ์ยอดนิยมอยู่แล้วครับบีฟมาสเตอร์บาร์มันแล้วก็ชาโลเล่นะฮะใครได้ฝูงนี้ไปเนี่ย รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับจะไปแบ่งขายแยกขายเป็นรายตัวพี่น้อง ถ้าอย่างเงี้ย ขายได้ไม่ถึง สามหมื่น ก็เลิกเลี้ยงวัวไปเลย นะครับแต่วันนี้ราคาถัวเฉลี่ยอยู่แค่ สองหมื่น กลางๆ นะครับอยู่แค่ สองหมื่น กลางๆนะฮะ เนี่ยครับดูนะครับ ดูเอาเลยนะฮะ มีตัวเล็กทั้งหมด สี่ตัวนะครับที่ยังกินนมอยู่นะฮะที่เหลือ เป็นแม่ท้องแม่สาวแล้วก็แม่บล็อกนะครับแก่สุดก็คือน่าจะเป็นแม่กระทบสายใหญ่แม่นั้นนะครับท้องที่สามนะครับผม ท้องที่สามสวยที่สุดผมว่าคือตัวนี้แหละพี่น้องเนี่ยฮะสวยที่สุดคือตัวนี้เลย ท้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พี่น้องดูนะฮะตัวนี้ผมถ่ายเมื่อต้นรายการแล้วนะครับนี่ฮะ ดูครับ โอ้โหแต่ละตัว นี่ฮะแดงแดงเข้มเข้มโบ๊ทลึกๆอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็นู่นนะฮะภาพรวมๆนะครับวัว ถูกเลี้ยงใน สวนยูคาสวนมะม่วงนะครับมีเวลาก็ปล่อยเดินตามนะครับวันนี้พูดจาภาษาวาพูดจาภาษาวัวมานะฮะท่านเจ้าของวัวก็เลย ผูกรอนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆชัดๆทุกตัวนะครับ นะฮะ ดูครับ แดงหัวโล้นแบบนี้พี่น้องดู นะฮะ สี่หมื่นขายไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับ ดูกัดดำตัวที่ผมบอกว่ากำลังเป็นสัตว์ ดูนะครับ รูปร่างโครงสร้างคือผ่านทุกตัวเลยนะฮะผ่านทุกตัวนะครับโดยเฉพาะบาร์มันแดงที่นี่ สวยทุกตัวเลยนะครับสวยทุกตัวเลยนะฮะ ใครได้ชุดนี้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ราคาขายกติกาการขายผมได้แจ้งไปทั้งหมดแล้วนะครับ เน้นอีกทีครับผม วัวอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะฮะเบอร์โทรติดต่อตามที่ผมได้ขึ้นค้างให้ตรงหน้าจอ นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวพี่น้องครับนะฮะราคาขายเลยครับผม ห้าแสน บาท นะครับราคาขาย ห้าแสน บาทนะครับไม่รวมค่าส่งเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผมมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ แล้วก็วันจับวัววันที่วัวขึ้นรถจ่ายส่วนที่เหลือครับผมนะฮะนี่ครับสวยเด็ดจริงๆเอาละครับผม พี่น้องครับ วันนี้ อย่างที่บอกเลยนะฮะผมเดินทางมาไกลจริงๆก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับ นะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้บอกได้เลยว่าสวยเด็ดนะครับสวยเด็ดจริงๆลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ